สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็มาที่สวนนะคะในช่วงเช้า เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะตอนเย็นมีฝนตกทั้งลมทั้งฟ้าเลยนะคะฝนก็ตกแรงมากๆด้วย วันนี้ก็เลยจะต้องมาดูที่สวนนะคะว่ามีมะม่วงหล่นหรือเปล่านะคะเราจะได้ เอาไปทำยำมะม่วงขายนะคะเพราะว่าวันนี้แม่ไหมตั้งใจจะไปขายยำมะม่วงแล้วหลังจากที่ หยุดสงกรานต์แล้วนะคะหยุดมานานหลายวันแล้วต้องออกขายของแล้ว นี่มะม่วงก็มีหล่นไม่เท่าไหร่นะคะไม่กี่ลูกค่ะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เราปลูกมะม่วงเราก็ต้องเข้ามาดูนะคะในช่วงที่มี ลมพายุนะคะ นี่นะคะ ปลูกมะม่วงนี้ก็ดีนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะในสวนนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำเลยนะคะเรียกว่าไม่ได้รดเลยรอน้ำฝนนะคะ นี่มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะในการทำเกษตรนะคะก็ค่อยๆทำค่ะ เพราะว่าแม่ไหมนะทำเกษตรคนเดียวนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยมันหลายอย่างค่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราทำงานหลายอย่างอยู่แล้วนะคะงานเกษตรเนี่ยก็จะต้องถอยลงไปนะคะแม่ไหมก็จะปลูกเฉพาะ ที่แม่ไหมสามารถนำไปขายที่ตลาดได้นะคะตอนนี้ก็คือเล็งที่จะปลูกมะม่วงนะคะ และก็หลังจากที่มะม่วงรุ่นนี้หมดนะคะแม่ไหมก็จะทำการตัดตกแต่งมะม่วงแล้วก็อยากจะลองทำมะม่วงออกนอกฤดูนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะ แม่ไหมก็อยากจะศึกษาตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวจะลองทำดูค่ะ ถ้าสามารถทำได้นะคะก็จะดีมากๆเพราะว่าในช่วง อ่านอกฤดูเนี่ยแม่ไหมใช้มะม่วงแบบเยอะเหมือนกันนะคะในช่วงนั้นจะขายดีมากเลยเพราะว่าหามะม่วงยากด้วยนะคะ นี่แหละค่ะข้อดีของการทำการเกษตรนะคะมีความสุขแล้วค่ะแล้วก็มีความสุขที่เราได้อยู่กับลูกนะคะได้ดูแลลูกนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตอาจจะลำบากหน่อยนะคะแล้วก็ใครที่มี ชีวิตที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะอย่าท้อนะคะแม่ไหมเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอให้สู้ๆนะคะปลูกอะไรแล้วก็เอานำไปขายที่ตลาดค่ะเราลองมาแปรรูปดูนะคะ อย่างมะม่วงเนี่ยก็ ทำราคาดีเหมือนกันนะคะ อย่างในสวนเนี่ยก็มีผลไม้เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศมะขามเทศเนี่ยโอ้โหหลายต้นเหมือนกันนะคะสามสิบสี่สิบต้นเลยนะคะต้นสูงใหญ่ทั้งนั้นเลยแม่ไหมไม่ค่อยชอบสอยมะขามเทศนะคะเพราะว่ามันปวดคอ แต่ว่ามะม่วงเนี่ยคือแม่ไหมชอบเพราะว่าแค่ สามสี่ ลูกก็ได้โลนึงแล้วนะคะสามารถนำไปขายเป็นกิโลก็ได้นะคะแต่เนื่องจากตอนนี้มะม่วงแม่ไหมมีไม่เยอะนะคะถ้าแม่ไหมสอยวันหนึ่งก็ห้าโลสิบโลเนี่ยก็คือแป๊บเดียวก็หมดนะคะ ตอนนี้ก็มาดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะแม่ไหมก็มาดูว่ามะม่วงที่ปลูกอยู่ทางนี้นะคะมีหล่นอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็น อ่าแม่ใหม่มาดูมะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้นะคะแล้วก็โอ้โหมาเห็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนี่ชื่นใจมากๆเลยนะคะสามปีกว่าๆกำลังออกจันทร์นะคะ แล้วก็ดกด้วยนะคะเนี่ยไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะปลูกไว้ริมสระน้ำอย่างเดียวค่ะเขาหากินเองเลยนะคะ ดีมากๆเลยไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอมจะบอกว่าราคาดีมากแพงมากด้วยนะคะ อันนี้คือ มีคนจองแล้วนะคะถ้าเติบโตถ้ารอดเหลือจาก กระรอกนะคะที่จะมากินเขาเนี่ย ในช่วงนี้มะม่วงที่ปลูกไว้ในสวนนะคะเราก็จะนำมาแปรรูปขายยำมะม่วงกันค่ะแม่ไหมขายมาได้หนึ่งปีกว่าๆแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะใครที่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดีนะคะในสวนเกษตรแม่ไหมว่ามะม่วงนี่แหละค่ะดีที่สุดเลยนะคะทนโรคทนแมลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะก็สามารถเติบโตได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหม่ด้วยสวัสดีค่ะ